พาดหัวข่าวนะ
อืม
มีกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับที่สถานทูตเยอรมันเนี่ยวันนั้นไปสองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งที่ไป ชี้แจงว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นฝั่งทนายนกขาวเขาก็ไปหน้าสถานทูตตอนเย็นก็จะมีฝั่งของ
คณะราษฎรค่ะ
คณะราษฎรไปนะครับแล้วมี ทวิตเตอร์ของข่าวสดเนี่ยนะครับข่าวสดออนไลน์เนี่ยไปพาดหัวคนก็ตกใจกัน
อืม
ปรับอ่วม สองร้อยบาทแกนนำเสื้อเหลืองก่อม็อบหน้าสถานทูตเยอรมัน
อ่วมเลยเหรอคะ
อ่วมเลย
สองร้อยบาทนี่อ่วมอืม
สองร้อยบาท นะ คือจริงๆเนี่ย ไอ้การปรับสองร้อยบาทเนี่ย ในความผิดแบบนี้ ทุกคนหมายถึงว่าทุกกลุ่มทุกคณะเนี่ยก็เคยโดนกันมาหมดแล้วนะครับไม่ใช่ เรื่องรุนแรงร้ายแรงอะไรนะครับอย่างเช่นเนี่ยเขาก็มีพอไปดูเนื้อข่าวเนี่ย คือใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่รับอนุญาต
อื
คือขออนุญาตชุมนุม
ม ค่ะ
แต่ว่า เวลาไปถึงหน้าสถานทูตก็ไปเปิดไมโครโฟนไอ้อย่างเนี้ย
ค่ะ
ก็โดนปรับไปสองร้อย
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นทนายนกเขาหรือทนายนกอ่า อีแร้งอะไรก็โดนหมดอ่ะสมัยผม ทำกิจกรรมเป็นนักศึกษาคุณนันทิยา ก็แบบนี้แหละตอนนั้นยังไม่มีพรบชุมนุม
ค่ะ ค่ะ
คือเรานึกจะไปเปิดเวทีปราศัยแล้วเราก็ไป
อืมฮึอืมฮึ
นะ ก็ไปตั้งเครื่องเสียงรู้แล้วแหละเดี๋ยวตำรวจคือเสร็จตำรวจเขาก็จะมาคือก็จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ค่ะ อืมฮึ
ตำรวจบอกเออเดี๋ยวพี่ต้องปรับอ่ะปรับปรับก็ปรับไปอ่าก็สองร้อยแต่ก็ก็ไม่ได้ไปโอ้ผมถูกคุกคามไม่
ค่ะ อืมก็จบปรับก็จบรู้กัน
คือ รู้รู้รู้อยู่แล้วเออจบกิจกรรมก็จบปรับสองร้อยทุกคนก็โดนปรับสองร้อยกันหมดอ่ะนะฮะไม่ใช่เรื่องอ่วมเอิมอะไรหรอกละฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาล่ะนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะของเรื่องของการเมืองในภาพรวมๆในตอนนี้แต่ว่าที่น่า